วันนี้ลูกได้มาทำการขุดพลอย ขอให้พระแม่ธรณีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษาและคุ้มครองลูก ขอให้ลูกได้พบเจออัญมณีที่มีมูลค่ามากมายด้วยเถิด
จังหวัดจันทบุรีเป็นแหล่งผลิตอัญมณีหรือพลอยที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย และได้รับการยอมรับจากทั่วโลก จนได้รับการขนานนามว่า นครแห่งอัญมณี City of Gems
ในระยะทางเสด็จของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าที่เสด็จเมืองจันทบุรีนะครับในรศเก้าสิบห้ามีจีนจูซึ่งเป็นชาวบ้านศรีพยานะครับมอบพลอยให้จำนวนหนึ่งผ่านนะครับซึ่งมีพลอยแดงอยู่ในนั้นด้วยในรศหนึ่งร้อยเก้านะครับมีการขออนุญาตทำแร่พลอยในจังหวัดจันทบุรีที่อำเภอขลุงและก็อำเภอเมือง กุหลาเป็นชนกลุ่มน้อยในประเทศพม่านะครับมีความสามารถในการขุดพลอย ล่อนพลอยและเจียระไนพลอยอพยพถิ่นฐานเข้ามาในสมัยรัชกาลที่ห้ามาอยู่ที่จันทบุรีที่แรกคือที่บ้านบางกระจะหรือที่พลอยแหวนเป็นชนกลุ่มสำคัญที่ถ่ายทอดภูมิปัญญาในการทำพลอย
แร่รัตนชาติของจังหวัดจันทบุรีมีมากมาย โดยเฉพาะตระกูลคอรันดัม ตระกูลคอรันดัมก็ประกอบไปด้วยพลอยทับทิม แล้วก็ตระกูลแซฟไฟร์ซึ่งจะมีทั้งเขียวส่องบุษราคำซึ่งมีมากในจังหวัดจันทบุรีจนไปถึงจังหวัดตราด จังหวัดจันทบุรีเป็นศูนย์กลางผลิตที่มีโนว์ฮาวซึ่งสั่งสมมาเป็นเวลายาวนาน อย่างเช่นการเผาพลอยเนี่ยเป็นศาสตร์ที่สืบต่อเนื่องกันมามากกว่า ห้าสิบ ปี การเผาพลอยก็เกิดค้นพบจากคุณสามเมือง ซึ่งค้นพบโดยการบังเอิญ สมัยนั้นก็จะเอาพลอยเนี่ยมาประกบกัน ก็สังเกตเห็นว่าสีพลอยเริ่มเปลี่ยน แต่ก็ยังไม่ทราบจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ในจังหวัดจันทบุรีขึ้นเป็นไฟไหม้ตลาดครั้งใหญ่ เปิดเซฟมาค้นพบว่าพลอยในนั้นน่ะมีสีที่เปลี่ยนไปในทางที่สวยมากขึ้น ตั้งแต่นั้นมาจึงเกิดการคิดค้นกระบวนการเผาพลอย เผาแบบไหนให้พลอยเนี่ยมีคุณภาพที่ใสสะอาด เรานับว่าเราเป็นเอกหรือเป็นหนึ่งในโลกในเรื่องของการเผาพลอยตระกูลคอรันดัม การเจียระไนนี่ต้องอาศัยศาสตร์และศิลป์ทักษะในการตั้งน้ำตั้งหน้าพลอย ว่าจะตั้งหน้าแบบไหนให้ได้รูปทรง ในการตัดเหลี่ยมจะตัดอย่างไรให้ได้องศาในการสะท้อนแสง จะขัดอย่างไรให้เกิดประกายแวววาว สดใสงดงาม
ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบทุกคนแห่แหนกันไปทำพลอยเป็นอย่างมากแล้วก็เป็นยุคตื่นพลอยก็ว่าได้คนต่างชาติเนี่ยเขาจะมาเช่าโต๊ะ ซื้อพื้นที่ไว้ในตลาดพลอย แล้วก็จะเขียนไว้หน้าโต๊ะว่าเขาต้องการซื้อพลอยอะไรนะฮะส่วนคนเดินพลอยเนี่ยก็จะเป็นคนขายก็จะไปรับพลอยจากโรงงานที่ตนเองรู้จักเนี่ย เอามาขายให้ชาวต่างชาติจนทำให้มีเงินหมุนเวียนในตลาดพลอยเนี่ยต่อวันนะฮะห้าร้อยกว่าล้านบาทโดยประมาณนะครับเพราะฉะนั้นสองวันคือศุกร์กับเสาร์เนี่ยต้องมี หนึ่งพัน ล้านบาทนะฮะ
I'm came from India. I'm looking here for gemstones. Uh, from past uh, five years, I'm coming here uh, to buy sapphires, ruby.
มาซื้อพลอยสิบแปดปีแล้วตลาดเปิดก็วันศุกร์วันเสาร์มาซื้อประจำเลย
การร่วมใจจัดตั้งศูนย์อัญมณี เป็นศูนย์กลางการจำหน่ายเครื่องประดับ เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ แหล่งบ่มเพาะช่างฝีมือดีของจังหวัดจันทบุรี ที่มีมาตรฐาน ยกระดับพลอยเมืองจันท์ให้มีคุณภาพเทียบกับระดับโลก
การสืบสานนะคะในด้านของงานเจียระไนก็มีทั้งการเรียนการสอนในรายวิชาเจียระไนในรูปแบบเก่ารูปแบบดั้งเดิมนะคะแล้วก็มีการพัฒนาในเรื่องการนำโปรแกรมการออกแบบเหลี่ยมเจียระไนเพื่อเพิ่มรูปแบบการเจียระไนให้ modern ขึ้นแล้วก็ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของตลาดมากขึ้นค่ะ
เขาสามารถที่จะเอากระบวนการคิดเครื่องมือที่ใช้เอาไปใช้กับพลอยที่มีปัญหาที่ราคาไม่แพงแล้วก็สร้างเหลี่ยมมาตรฐานที่มีลวดลายที่มากขึ้นเพิ่มประกายแวววาวได้มากขึ้นด้วยสามารถทำให้เกิดภาพที่ชัดเจนค่ะเป็นการเพิ่มมูลค่าได้ด้วยเด็กๆก็จะได้เรียนตรงจุดนี้
อัญมณีมันมีอะไรมากกว่าที่เรารู้แค่ในเชิงของความหมายหรือว่าความเชื่อค่ะเราสามารถพัฒนาหรือต่อยอดพลอยให้มันมีมีคุณภาพมีมูลค่ามากกว่านี้และยิ่งทำให้หนูรักในอัญมณีมากขึ้นด้วยค่ะ
ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แค่กระบวนการการขุดพลอยนะครับแม้แต่กระบวนการการทำเหมืองพลอยเองแบบดั้งเดิมเนี่ยก็หาชมได้ยากแล้วดังนั้นภูมิปัญญาตรงนี้เนี่ยอยู่คู่เมืองจันทร์มาตลอดอยู่ในคำขวัญจังหวัดจันทบุรีเลยด้วยซ้ำแต่กระบวนการต่างๆเหล่านี้เนี่ยแทบจะไม่มีใครรู้จักเลยถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่จริงๆบ่อพลอยเหล็กเพชรก็จะเป็นที่ที่หนึ่งที่เล่าเรื่องราวตรงนี้
พอผมจบมาเนี่ยผมก็ได้มาเข้าสู่ในการทำเครื่องประดับต่อจากที่บ้านเลย อย่างทุกวันนี้ช่างเจียระไนบ้านเราเนี่ยน้อยมากที่จันเองอ่ะผมก็อยากจะส่งต่อให้คนรุ่นใหม่หรือว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยกลับมาทำในสิ่งที่มันกำลังจะหายไปนะครับ สิ่งที่ผมได้รับมาจากรุ่นสู่รุ่นเนี่ยผมอยากจะส่งต่อให้กับทุกคนที่ไม่จำเป็นต้องเป็นคนจันทร์แต่ส่งต่อให้มันอยู่อย่างยั่งยืนและมันกระจายไปทุกๆที่
พลอยเมืองจันท์เป็นการนำทรัพยากรธรรมชาติใต้ดินในท้องถิ่น มารวมกับทักษะและภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ที่สั่งสมและสืบทอดกันมาจากกลุ่มชาติพันธุ์ แม้ว่าวันนี้พลอยใต้ดินจะลดน้อยลงไปตามกาลเวลา แต่สิ่งล้ำค่าบนดินที่เราได้สั่งสมความรู้และประสบการณ์มาจากรุ่นสู่รุ่นทำให้ยากเกินกว่าที่ใครจะตามทันและเทียบเท่า